ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดลงจาก ห้าสิบแปดจุดเก้า ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ ห้า ต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือน นับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยโดยรวมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโอกาสในการหางานอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเก้า และดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ในอนาคตอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปด โดยมีปัจจัยลบที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นผู้บริโภคคือ การเมืองไทยเริ่มขาดเสถียรภาพเกี่ยวกับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีการยุบพรรคก้าวไกล และกรณีการตัดสินนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่ง รวมถึงภาวะเศรษฐกิจไทยที่ยังคงชะลอตัวลงและฟื้นตัวช้า การส่งออกไทยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กลับมาติดลบอีกครั้งในรอบ สาม เดือน เนื่องจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และค่าเงินบาทแข็งค่า แต่ก็ยังมีปัจจัยบวกคือ รัฐบาลออกมาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด และการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และการเปิดประเทศยกเว้นวีซ่า ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประเทศเพิ่มขึ้น รวมถึงราคาพืชผลทางการเกษตรที่ปรับตัวดีขึ้น